5 ข้อดี เปิดบัญชีลงทุนหุ้นกับ SCBS 1. เปิดบัญชีง่ายผ่านแอปพลิเคชัน Easy Invest ไม่ต้องส่งเอกสารอนุมัติไวใน 15 นาที 2. ไม่มีค่าธรรมเนียมขั้นต่ำในการซื้อขายหุ้น 3. เปิดบัญชีครั้งเดียวลงทุนได้ทั้งหุ้นไทยและหุ้นต่างประเทศ กองทุนรวม และตราสารหนี้ 4. มีบริการ Smart Advisor หรือ Stock Radar Premium ให้ใช้งานฟรี 5. รับ Easy Point คูณ 2 เมื่อลงทุนหุ้นไทย ตราสารอนุพันธ์ หุ้นต่างประเทศผ่านระบบออนไลน์ สแกน QR Code เพื่อเปิดบัญชีวันนี้ได้เลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเราสองคนเช่นเคยค่ะในรายการทอล์คหุ้นพื้นฐานนะคะ ก็วันศุกร์ช่วงเย็นๆนะคะ ก็มาฟัง รายการที่เราจะมา พูดคุยกันนะคะ ในส่วนของตัวหุ้นพื้นฐานนะคะ ในสัปดาห์นี้จริงๆต้องบอกว่าทางฝั่งนักวิเคราะห์นะคะ ก็ยังเป็นช่วงของการเก็บตกประชุมนะคะ แล้วก็หลังจากที่การรายงานผลประกอบการออกมาประชุมแล้วมีมุมมองอย่างไรนักวิเคราะห์ก็ สัปดาห์นี้ก็นำมาเขียนเป็นบทวิเคราะห์ แล้วก็มาพูดคุยเนาะวันนี้เนาะกับน้องกิฟก็จะนำมาพูดคุยกันนะคะส่วนภาพรวมตลาดเองเนาะว่าก็สัปดาห์นี้ถือว่า มีความผันผวนค่อนข้าง น้อยแล้วกันนะคะ สัปดาห์นี้น้องกิฟเป็นยังไงบ้างคะเมื่อวานเราเพิ่งเจอกันนะคะ ก็ไม่ได้เจอกันนานก็ถือว่า เป็นนิมิตใหม่ที่ดีนะคะ แล้วก็กลับมา catch up กันบ้างในหลาย ๆ เรื่องนะคะ น้องกิฟก็ยังสบายดีอยู่นะคะ
สบายดีค่ะพี่น้อยแล้วก็ในแง่ของสัปดาห์นี้เองเนี่ยเราก็จะมีในหลายๆอุตสาหกรรมนะคะที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบกันนะคะเพราะว่าอย่างที่พี่น้อยบอกค่ะก็ยังคงเป็นสัปดาห์นะคะที่ยังมีการประชุมนักวิเคราะห์อยู่หลังจากที่ผลประกอบการมีการประกาศออกมานะคะซึ่งในสัปดาห์นี้เนี่ยหุ้นที่เราจะหยิบมาคุยกันก็หลากหลาย sector มากเลยค่ะพี่น้อยทั้งในแง่ของตัว property นะคะพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะคะรวมถึงในกลุ่มของ แบงก์ธนาคารนะคะเงินทุนนะคะแล้วก็รวมถึงกลุ่มค้าปลีกด้วยนะคะเราจะหยิบหุ้นตัวไหนมาคุยกันเนี่ยต้องอย่าลืมติดตามค่ะ
ค่ะ ก็น็อตมาเริ่มเลยนะคะ ก็เป็นบริษัทที่อยู่ในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะคะ หรือว่าในกลุ่ม property แล้วก็เป็นหุ้นที่น็อตดูแลเองนะคะ บริษัทแรกคือตัวแสน SIRI นะคะ ก็ มีการประชุมนักวิเคราะห์นะคะ ก็เราก็มีการอัปเดตในส่วนของตัวทิศทางตัวผลประกอบการนะคะ แล้วก็มุมมองต่างๆเนาะขอ recap ในส่วนของผลประกอบการสั้นๆแล้วกันนะคะ ว่าไตรมาส2เนี่ยเขามีการรายงานตัวงบหรือว่าตัวกำไรออกมาเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นนะคะ แต่ว่าจุดหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าเกิดมาจากในส่วนของตัวรายได้อื่นๆ หรือว่าตัว other income นะคะที่เกิดมาจากอย่างเช่นเงินยึดนะคะจากลูกค้าที่ไม่ได้มาโอนแล้วก็รวมไปถึงกำไรพิเศษจากการขายที่ดินนะคะแล้วก็รวมไปถึงตัวดอกเบี้ยจ่ายที่ลดลงนะเพราะว่าเขานำ ตัวที่ดินที่เป็นที่ดินที่เป็น land bank นะคะมา พัฒนาหรือว่ามา develop เป็นโปรเจกต์ใหม่ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องดอกเบี้ยของตัวที่ดินเองก็ ถูกเปลี่ยนไปเป็นบัญชีของเป็นต้นทุนแทน เพราะฉะนั้นดอกเบี้ยจ่ายก็เลยลดลงนะคะ จุดสำคัญนะว่าตอนนี้เราอยากจะให้มุมมองในส่วนของตลาดภาพรวมอสังหาริมทรัพย์เพิ่มเติมด้วยนะคะว่ายกตัวอย่างเช่นตัวแสนสิริเองเนี่ยก็เป็นผู้ประกอบการรายหนึ่งที่ ต้องเรียกว่ามีตัวธุรกิจหรือว่ามี segment หรือว่ามีแบรนด์เนี่ยที่ค่อนข้างจะโดดเด่นในกลุ่มที่เป็น segment บนจนถึง Luxury แล้วก็ Super Luxury นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเขามีการเปิดโปรเจกต์ใหม่ไป2โปรเจกต์ด้วยกันนะคะ โปรเจกต์แรกนี่คือตัวนาราสิริกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่นะคะ ซึ่งก็เป็นโปรเจกต์ที่มีราคาขายต่อยูนิตประมาณ 50-95 ล้านต่อยูนิตนะคะ แล้วก็โปรเจกต์ value ทั้งหมดประมาณ 5,800 ล้านบาท ปรากฏว่าเปิดมาในช่วงตอนที่เป็น soft opening สำหรับลูกค้า VIP ของทางแสนสิริเองเนี่ยยอดขายไปแล้วถึง 90% ด้วยกันนะคะ ก็ต้องบอกว่า กลุ่มที่เป็น Super Luxury เองก็ยังมี demand ที่ค่อนข้าง strong นะคะ โดยเฉพาะ แบรนด์ของตัวทางแสนสิริเองได้รับการตอบรับที่ค่อนข้างดีมาก รวมไปถึงมีการเปิดโปรเจกต์ตัวบุราสิริที่กรุงเทพกรีฑาเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งก็โปรเจกต์นี้ก็ได้รับการตอบรับที่ดีเช่นเดียวกันในช่วง ที่เพิ่งเปิดไปในช่วงเดือนที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าให้เราดูตัวเลขที่เป็นตัวเลข Pre-sale นะคะตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงวันที่ 14 สิงหาเนี่ยแสนสิริทำตัวเลขที่เป็น Pre-sale ไปได้แล้วประมาณ 24,000 ล้านบาทด้วยกันนะคะ ซึ่งก็ตรงนี้เนี่ยคิดเป็นประมาณ 67% ของเป้าที่เขาตั้งไว้ในปีนี้ เขามีการตั้งเป้าว่าปีนี้เนี่ยเขาควรจะต้องมียอด Pre-sale ประมาณ 35,000 ล้าน ซึ่งถ้าทำได้ถึงเป้ามันก็จะเติบโตอีกประมาณ 34% จากปีที่ผ่านมานะคะ เป้าของการเปิดโปรเจกต์ใหม่ทั้งหมดในปีนี้อยู่ที่ 50,000 ล้านบาทณวันนี้เนี่ย ถ้าเปิดไปถึง 50,000 ล้านเนี่ยก็ จะเป็นการเติบโตประมาณ 6 เท่าจากปีที่ผ่านมาถือว่าค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ในวันนี้เองเนี่ยทางแสนสิริเองเนี่ยก็ มีการเปิดโปรเจกต์อย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะฉะนั้นก็ดูแล้วด้วยจำนวนโปรเจกต์ที่เหลือเปิดอยู่ในครึ่งปีหลังนะคะกับยอดขายที่ต้องบอกว่าได้รับการตอบรับที่ค่อนข้างดีแบบนี้เนี่ยก็เราเชื่อว่ายอดขายที่เหลือนะคะที่จะไปให้ถึง 35,000 ล้านในช่วงที่เหลือของปีก็มีโอกาสที่บริษัทจะทำได้นะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าใครติดตามรายการของทาง SCBS นะคะที่ทางนอและน้องกิฟมีการทำคลิปในการสอน เบื้องต้นว่าในแต่ละ sector เราควรจะดูอะไรเนี่ยก็อันนี้เป็นจุดหนึ่งนะคะที่วันนี้เมื่อ เราเองน้องมีโอกาสได้ไปคุยกับน้องอ๋องในรายการฟันหุ้นก็มีคำถามเหมือนกันว่า Pre-sale คืออะไรนะคะแล้วก็มาจนถึงคำว่า backlog นะคะก็วันนี้เองเนี่ยถ้าให้ดูนะคะในตัวของ backlog เนี่ยแสนสิริมี backlog อยู่ในมือเนี่ยประมาณ 23,000 ล้านโดยประมาณนะคะโดยประมาณ 53% จาก 23,000 ล้านเนี่ยจะถูกบันทึกรายได้ในครึ่งปีหลัง backlog มันก็คือยอดที่เป็นสัญญาว่าจะต้องถูกส่งมอบหรือแล้วก็บันทึกเป็นรายได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ดูแล้วเราดูแล้วเนี่ยด้วยประมาณการด้วยของยอดขายหรือว่าตัว pre-sale ที่เกิดขึ้นแล้วก็ เปลี่ยนมาเป็นตัว backlog แล้วก็รวมไปถึง กำหนดการของการส่งมอบแล้วก็บันทึกรายได้เนี่ยเชื่อว่าประมาณการที่เราตั้งไว้ในปีนี้เนี่ยมีโอกาสที่แสนสิริจะทำถึงนะคะโดยเราคาดรายได้อยู่ตัวเลขกลมๆของรายได้ในปีนี้คือ 31,000 ล้านในส่วนของกำไรสุทธิในปีนี้เนี่ยเราคาดอยู่ประมาณ 2,700 ล้านนะคะซึ่งก็ถ้าทำได้ 2,700 ล้านตรงนี้ก็เติบโตประมาณ 36% จากปีที่ผ่านมา เราเชื่อว่าด้วย segment กับโปรเจกต์ที่เป็นแนวราบที่เขาทำได้ค่อนข้างดีเนี่ยก็จะมาช่วยต่อยอดในส่วนของตัวรายได้ตรงนี้ในครึ่งปีหลังนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยจุดที่เราต้องโฟกัสต่อนะคะสำหรับกลุ่มต้องบอกว่าทั้งกลุ่มอุตสาหกรรมของตัว property เลยเนี่ยก็คือเรื่องของระยะเวลาการก่อสร้างนะคะว่าในปัจจุบันเนี่ย แรงงานต่างๆที่ขาดแคลนไปเนี่ยเริ่มดีขึ้นแต่ว่าระยะเวลาการส่งมอบการก่อสร้างเนี่ยจะเป็นไปตามกำหนดได้หรือเปล่านะคะอันนี้ก็เดี๋ยวต้องมาติดตามกันแต่เนาะเชื่อว่าวันนี้ปัญหามันเริ่มคลี่คลายไปค่อนข้างเยอะแล้วนะคะแล้วก็รวมไปถึงว่าสถานะของตัวทางแสนสิริเองเนี่ยปัจจุบันต้องบอกว่าจุดหนึ่งที่เรารอดูคือฐานะของหนี้สินต่อทุนเขาค่อนข้างสูงถ้าเราดูในส่วนของ DE ratio หรือว่าสัดส่วนหนี้สินรวมต่อทุนเนี่ยวันนี้อยู่ประมาณ 1.93 เท่านะคะแล้วก็ในครึ่งปีหลังเองเขาจะมีการออกตัว debenture อีกประมาณ 5,000 ล้านบาทนะคะซึ่งก็อันนี้มันก็จะไปเพิ่มในส่วนของฐานะหนี้สินต่อทุนนะคะก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่เราต้องมาอัปเดตนะคะแต่เชื่อว่าถ้าเกิดว่าการหมุนรอบของตัว asset การบันทึกรายได้เองยังเป็นไปตามเป้าเนี่ยอันนี้ก็ จะยังไม่ถึงที่จะเป็นจุดเสี่ยงมากนักประกอบกับว่าในปีหน้าเองนะคะการเติบโตของตัวกำไรสุทธิเองเนี่ยเรามองว่า ปีหน้าน่าจะเป็นปีที่การเติบโตต่ำกว่าปีนี้นะคะเพราะฉะนั้นภาพรวมด้วยคำแนะนำเนี่ยเราก็เลยให้คำแนะนำเป็นเพียงแค่ neutral นะคะราคาเป้าหมายสำหรับปีหน้าเนี่ยอยู่ที่ 1.41 บาท นะคะอันนี้ก็เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่น็อตนำมาฝากกันนะคะแล้วก็มีอีกบริษัทหนึ่งนะคะที่นำมาฝากกันก็เป็นบริษัทที่ทางน้องใหม่กิติสรเป็นคนดูแลนะคะแล้วก็หุ้นก็คือตัว The One Enterprise นะคะหรือว่าตัว ONEE นะคะก็ ทางสัปดาห์นี้เขาก็มีการจัดในส่วนของตัว Analyst Meeting นะคะแล้วก็ ทิศทางต้องบอกว่าแบบนี้ค่ะ ทางบริษัทเองนะคะยังคงมองว่าครึ่งปีหลังนะคะตัวแนวโน้มของตัวธุรกิจเองน่าจะดีกว่าตัวครึ่งปีแรกที่ผ่านมานะคะโดยภาพรวมของตัวเม็ดเงินโฆษณาทีวีเนี่ยในครึ่งปีแรกเองเนี่ยเขาติดลบไปอยู่ประมาณ 1% year on year นะคะหลักๆเลยมันก็เกิดมาจากผลกระทบทางเศรษฐกิจนะคะที่ทำให้ลูกค้า หลักของเขาเองเนี่ยยังไม่มีความมั่นใจในการที่จะใส่เงินเข้าไปใน เรื่องการโฆษณาสักเท่าไหร่นะคะโดย ทางผู้บริหารเนี่ยมองว่าไตรมาส 3อะค่ะก็เริ่มเห็นสัญญาณของการฟื้นตัวแต่ว่ายังไม่มากแต่คิดว่าในช่วงไตรมาส 4 เองอ่ะก็น่าจะเป็นไตรมาสที่เริ่มเห็นการฟื้นตัวค่อนข้างชัดเจนสำหรับตัวการโฆษณาที่จะเกิดขึ้นนะคะปัจจุบันเองเนี่ยทาง ONEE เองเนี่ยก็ พยายามที่จะสร้างคอนเทนต์ที่ดีอย่างต่อเนื่องนะคะถ้าเรามาดูในส่วนของตัว rating บ้างนะคะก็ rating เองเนี่ยถ้าวันนี้มาดูในช่วง prime time เนี่ย ONEE วันนี้เนี่ยก็ rating อยู่เป็นที่2นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราดู all day เนี่ย average วันนี้ตัว rating เขาจะอยู่ที่ลำดับที่3นะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเขาก็มองว่าการสร้างคอนเทนต์ดีๆก็ยังเป็นเป้าหมายแล้วก็เป็นจุดที่เขาจะยังคงพยายามทำต่อไปนะคะแล้วก็ด้วยทิศทางของตัว เม็ดเงินโฆษณาที่คาดว่าจะเข้ามาหนักๆในช่วงปลายปีนี้ต่อยอดไปจนถึงปีหน้าจากภาพรวมของเศรษฐกิจที่คาดว่าน่าจะดีขึ้นเนี่ยก็น่าจะมาหนุนตัวผลประกอบการเช่นเดียวกันนะคะ ทางส่วนของเป้าหมายของรายได้ในปีนี้เนี่ยบริษัทตั้งเป้าการเติบโตของรายได้อยู่ประมาณ 10% year on year นะคะทีนี้เนี่ยการสร้างคอนเทนต์ที่ดีบางทีมันก็มีต้นทุนที่เพิ่มเข้ามานะคะก็อาจจะทำให้ส่วนของตัวต้นทุนในครึ่งปีหลังเองก็ยังคงสูงอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยทางน้องใหม่เองนะคะก็ สำหรับตัว forecast หรือว่าประมาณการนะคะ กำไรที่รายงานออกมาในครึ่งปีแรกเนี่ยคิดเป็นประมาณ 44% ของเป้าประมาณการทั้งหมดในปีนี้นะคะทางน้องใหม่เองเนี่ยก็มีการปรับตัวประมาณการกำไรในปีนี้ลงประมาณ 15% แต่ว่ายังคงประมาณการของปี 2566 ไว้อยู่นะคะโดยหลังจากที่ปรับแล้วเนี่ยก็คาดว่าตัวกำไรน่าจะอยู่ประมาณ 831 ล้านนะคะซึ่งถ้าเทียบกับปีที่ผ่านมาก็ถือว่าทรงตัวนะคะแล้วก็ในปีหน้าอย่างที่บอกไปว่าทิศทางของการใส่ เงินเข้ามาในตัวโฆษณาเองเนี่ยน่าจะเริ่มดีขึ้นในช่วงไตรมาส 4 แล้วก็ต่อยอดไปจนถึงปีหน้าเนี่ย ทางน้องใหม่ก็มองว่าตัวกำไรสุทธิในปีหน้าเนี่ยก็น่าจะเติบโตไปได้อีกประมาณ 27% นะคะเพราะฉะนั้นก็ แนะนำเป็นทยอยซื้อนะคะแล้วก็ราคาเป้าหมายหรือว่ากรอบราคาที่น้องใหม่ให้ไว้ก็คืออยู่ที่12 บาทถึง 12.50 บาทต่อหุ้นนะคะซึ่งถ้าคิดเป็น PE ก็จะอยู่ประมาณ 26 ถึง 27 เท่า PE ด้วยกันนะคะอันนี้ก็เป็นหุ้น2ตัวที่น้องนำมาฝากกันนะคะก็เชื่อว่าน้องกิฟก็มีหุ้นที่น่าสนใจที่มีการอัปเดตจากการประชุมนักวิเคราะห์มาฝากด้วยนะคะ
สำหรับ report ที่กิ๊ฟนำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นทางด้านของกลุ่มธนาคารนะคะ แล้วก็กลุ่มประกันนะคะ ก็จะขอเริ่มด้วยตัวของ KTB ก่อนนะคะ ธนาคารกรุงไทยค่ะ หุ้นตัวนี้เนี่ยดูแลเลยพี่เจี๊ยบกิติมานะคะ ในแง่ของการประชุมนักวิเคราะห์นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะมีประเด็นบวกนะคะ ในมุมที่ว่า KTB เองเนี่ยก็มองว่าน่าจะเป็นหุ้นที่ได้รับประโยชน์มากที่สุดนะคะ จากแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นนะคะ รวมถึงถ้าเราดูในแง่ของความเสี่ยงทางด้านคุณภาพสินทรัพย์เนี่ย ต้องบอกว่าก็มีน้อยกว่าธนาคารอื่นๆโดยเปรียบเทียบนะคะ ในแง่ของประเด็นแรกก่อนนะคะ KTB เนี่ยก็มีการคาดการณ์นะคะว่าในตัวของ Net Interest Margin หรือว่าตัว NIM เนี่ยน่าจะได้เห็นการปรับตัวดีขึ้นนะคะในครึ่งปีหลังเมื่อเทียบกับครึ่งปีแรกค่ะแล้วก็ทางธนาคารเองมีการตั้งเป้านะคะว่าตัวของ NIM นะคะน่าจะอยู่ที่ระดับทรงตัวนะคะ 2.5% ในปีนี้ซึ่งสอดคล้องกับทางประมาณการที่ทางพี่เจี๊ยบทำเอาไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราดูเนี่ยในแง่ของสัดส่วนเงินฝากกระแสรายวันและก็ออมทรัพย์นะคะของ KTB ถือว่าค่อนข้างสูงค่ะประมาณสัก 85% นะคะซึ่งตรงนี้น่าจะทำให้ KTB เนี่ยมีแนวโน้มที่จะได้รับประโยชน์มากที่สุดในแง่ของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ เรื่องที่2คือเรื่องของความเสี่ยงทางด้านคุณภาพสินทรัพย์นะคะต้องบอกว่าก็น้อยกว่าธนาคารอื่นนะคะถ้าเรามาดูในมุมของธนาคารเองเนี่ยทาง KTB ก็ตั้งเป้าว่าในครึ่งหลังเนี่ยอาจจะได้เห็นการตั้งสำรองที่มากขึ้นเมื่อเทียบกับครึ่งปีแรกนะคะหลักๆเนี่ยเป็นไปเพื่อรับมือกับทางด้านปัจจัยที่อาจจะเข้ามากดดันเศรษฐกิจนะคะแต่ก็อาจจะไม่ได้ตั้งสำรองมากขึ้นแบบเป็นนัยสำคัญนะคะทีนี้แล้วเนี่ยถ้าเรามาดูในแง่ของพอร์ตสินเชื่อของ KTB ค่ะต้องบอกว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการให้สินเชื่อทางด้านภาครัฐนะคะรวมถึงลูกจ้างที่ได้รับค่าตอบแทนเป็นเงินเดือนแล้วก็ข้าราชการซึ่งสัดส่วนตรงนี้ถือว่าค่อนข้างสูงนะคะและเพราะฉะนั้นเราก็มองว่าความเสี่ยงทางด้านคุณภาพสินทรัพย์เนี่ยก็จะค่อนข้างต่ำ กว่าธนาคารอื่นโดยเปรียบเทียบนะคะ อีกทั้งอีกเรื่องนึงก็คือในเรื่องของสินเชื่อนะคะซึ่งสินเชื่อในปีนี้เนี่ยทาง KTB ตั้งเป้าว่าน่าจะโตได้ประมาณ 4-5% ถือว่าเป็นการปรับขึ้นจากเป้าเดิมนะคะที่มองไว้ว่าจะโตประมาณ 3-4% และตรงนี้ก็สอดคล้องกับประมาณการของเราค่ะและถ้าเราดูเนี่ยปีนี้เนี่ยกำไรของ KTB นะคะมีการประเมินไว้นะคะว่าน่าจะโตได้ประมาณ 40% ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดในกลุ่มธนาคารนะคะ KTB น่าจะมีกำไรในปีนี้ประมาณ 30,000 ล้านบาทค่ะแล้วก็ปีหน้าน่าจะโตต่อได้อีกประมาณ 10% นะคะโดยคำแนะนำแล้วยังคงคำแนะนำที่ outperform ค่ะราคาเป้าหมายอยู่ที่ 18 บาท ตัวต่อมานะคะก็จะเป็นตัวกรุงเทพประกันชีวิตหรือว่า BLA นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ ดูแลโดยทางพี่เจี๊ยบกิติมาเช่นเดียวกันนะคะในสัปดาห์นี้มีการจัดประชุมนักวิเคราะห์ค่ะซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยก็มีประเด็นบวกในเรื่องของตัว Combined Ratio ที่จะมีแนวโน้มลดต่ำลงนะคะในแง่ของตัว Combined Ratio นี่คืออัตราส่วนทางการเงินค่ะที่ใช้วัดประสิทธิภาพของธุรกิจประกันนะคะคำนวณยังไงคำนวณในการนำค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการรับประกันนะคะรวมถึงการตั้งสำรองด้วยแล้วก็หารด้วยเบี้ยประกันที่ถือว่าเป็นรายได้อัตราส่วนนี้ถ้าลดลงก็คือดีนะคะทาง BLA เนี่ยมีการคาดค่ะว่าตัวของ Combined Ratio เนี่ยน่าจะลดลงได้ในส่วนของครึ่งปีหลังโดยเฉพาะในไตรมาสที่4นะคะ หลักๆแล้วเนี่ยก็จะเกิดจากการที่มีการโอนกลับสำรองค่าเผื่อความผันผวนของกรมธรรม์ที่ครบกำหนดนะคะและในจำนวนนี้เนี่ยจะค่อนข้างมากเลยนะคะในปี 2566 แล้วก็ปี 2567 นะคะ เพราะว่าจะมีกรมธรรม์ที่ครบกำหนดเนี่ยเป็นจำนวนที่ค่อนข้างเยอะ ซึ่งตรงนี้จะส่งผลให้ตัวของ Combined Ratio ของตัว BLA เนี่ยมีการลดลงอย่างมีนัยสำคัญในปีหน้า แล้วก็ปี 2567 นะคะ อีกเรื่องนึงที่เป็นเรื่องบวกก็คือในเรื่องของมูลค่าของกรมธรรม์ใหม่หรือว่า value of new business ในรอบ 1 ปีนะคะ ซึ่งทางบริษัทเองมีการเปิดเผยค่ะว่ามีการเพิ่มขึ้นถึง 30% year on year นะคะ หลักๆแล้วเนี่ยเกิดจากการที่ว่ามีการออก product ที่มี value ที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นในเรื่องของตัวสัญญาเพิ่มเติมประกันสุขภาพนะคะ รวมถึงประกันชีวิตคุ้มครองสินเชื่อเพื่อประชาชนที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ในแง่ของตัว BLA เนี่ยก็เรามองนะคะว่าจะเป็นหุ้นที่ค่อยๆได้รับประโยชน์นะคะจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะในแง่ของตัวการได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนที่เพิ่มขึ้นรวมถึงอัตราผลตอบแทนพันธบัตรที่เพิ่มขึ้นตรงนี้เนี่ยจะส่งผลดีนะคะต่อตลาดผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์ด้วยเช่นกันนะคะก็จะเป็นประเด็นบวกสำหรับตัวของ BLA นะคะ มาดูที่เรื่อง earning กันบ้างนะคะ ภาพของ earning momentum ในไตรมาสที่ 3 เนี่ยอาจจะเห็นการลดลงทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะคะ เนื่องจากว่าในแง่ของกำไรจากเงินลงทุนเนี่ยน่าที่จะลดลงนะคะ แต่ว่าในช่วงของไตรมาสที่ 4 เนี่ยเราน่าจะได้เห็นกำไรที่เพิ่มขึ้นทั้ง year on year และ Q on Q ได้นะคะ โดยได้รับการสนับสนุนจากเรื่องของตัว combined ratio ที่ลดลง แล้วก็จะเติบโตอย่างแข็งแกร่งมากๆนะคะในปีหน้า ซึ่งในปีหน้าเนี่ยทางพี่เจี๊ยบเขาก็มองว่ากำไรของ BLA เนี่ยน่าจะโตได้ประมาณ 55% นะคะ คำแนะนำคือ outperform ค่ะ ราคาเป้าหมายอยู่ที่ 49 บาทค่ะ
ค่ะก็ เป็นหุ้นที่น้องกิฟนำมาฝากกันนะคะส่วนก่อนที่เราจะไปกันที่ในส่วน weekly นะคะเนาะมีอีกบริษัทหนึ่งที่ทางน้องโอ SIRI มาก็ฝากมานะคะก็คือตัว MAKRO นะคะก็ ต้องบอกว่างี้ค่ะทางตัว MAKRO นะคะทาง น้องโอ๊ตเองเนี่ยมองว่าครึ่งปีหลังนะคะก็น่าจะยังทำ performance ได้ดีอยู่นะคะโดยเฉพาะในส่วนไตรมาส 3เนี่ยก็ดูแล้วน่าจะสามารถเติบโตได้ year on year ค่อนข้างดีเลยเพราะว่าได้รับการสนับสนุนจากตัวธุรกิจ B2B แล้วก็ B2C นะคะ B2B เนี่ยก็คือ business to business นะคะก็คือทางฝั่งธุรกิจกับทางฝั่งธุรกิจโดยตรงแล้วก็ ส่วนทางฝั่ง B2C นะคะก็คือไปทางฝั่ง business ไปจนถึง customer นะคะซึ่งก็คือเป็นทางฝั่งของตัวธุรกิจแล้วก็ไปถึงลูกค้าโดยตรงนะคะโดย มองว่าตัว same store sale หรือว่าการเติบโตบน ยอดขายสาขาเดิมเนี่ยดูแล้วยังคงสามารถทำได้ดีอยู่นะคะน่าจะเติบโตอยู่ประมาณ single digit high ก็คืออาจจะเป็นตัวเลขหลักเดียวแต่ว่าค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะโดยน้องโอ๊ตมองไว้อยู่ประมาณบวกลบ 7% ด้วยกัน โดยยอดของตัว B2C ในประเทศไทยเนี่ยคาดว่าน่าจะเติบโตอยู่ประมาณ 5% นะคะแล้วก็ตัว B2B เองเนี่ยน่าจะเติบโตอยู่ประมาณ 7% ด้วยกันเพราะฉะนั้นภาพรวมคือยอดขายดีขึ้นนะคะ volume เองก็คือดีขึ้นนะคะแล้วก็นอกเหนือไปจากนี้อาจจะมีหนึ่งเรื่องที่ต้องติดตามนะคะก็คือทางฝั่ง MAKRO เองเนี่ยเขากำลังอยู่ในช่วงของการ refinance ตัว เงินกู้อยู่ก้อนหนึ่งนะคะซึ่งก็เป็นเงินกู้ที่ปัจจุบันเองเนี่ยมีสถานะเป็นเงิน ดอลลาร์สหรัฐนะคะก็จะ ถูกแปลงมาเป็นเงินกู้ที่เป็นสกุลเงินบาทนะคะซึ่งก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่ถูกบันทึกในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยก็คือเป็นค่าใช้จ่ายในการชำระคืนหนี้ก่อนกำหนดเนี่ยอยู่บ้างแต่ว่าด้วยมูลค่าเท่าไหร่ยอดจะเป็นเท่าไหร่อันนี้เดี๋ยวอาจจะต้องมาอัปเดตกันนะคะแต่ว่าทางนักวิเคราะห์เราเองเนี่ยมองว่าการแปลงเป็นเงินบาทเองก็น่าจะดีกว่านะคะเพราะว่าตอนนี้ทิศทาง อัตราดอกเบี้ยในสหรัฐอเมริกาก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะคะ ในส่วนของตัว core business หรือว่าตัวธุรกิจเองเนี่ยในปีนี้เนี่ยทางนักวิเคราะห์เรามองกำไรสุทธินะคะอยู่ที่ประมาณ 9,000 ล้านบาทถ้าเปรียบเทียบกับปีที่แล้วก็ถือว่าเติบโตได้ค่อนข้างดีนะคะถ้าเรามาดูในตัว core profit เองปีที่แล้วอยู่ประมาณ 7,200 ล้านบาทนะคะเพราะฉะนั้นก็ คำแนะนำของตัว MAKRO เองก็ ยังคงเป็นคำแนะนำที่ outperform นะคะราคาเป้าหมายอยู่ที่43 บาทนะคะ เดี๋ยวไปดูกันต่อที่ตัว weekly นะคะก็วันสัปดาห์นี้เนาะมีทางฝั่งปิโตรเคมีนำมาฝากนะคะก็ทางฝั่งปิโตรเคมีเองก็ราคานาฟท่านะคะก็ลดลงต่ำ ที่สุดในรอบ9เดือนนะคะโดยราคานาฟท่าปัจจุบันเองเนี่ยอยู่ที่ประมาณ698 เหรียญต่อตันนะคะซึ่งก็ลดลงอยู่ประมาณ 4% week on week นะคะโดยอุปสงค์หรือว่า ตัว demand นะคะของผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีที่อ่อนแอเนี่ยก็สืบเนื่องมาจากความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจโดยรวมที่ในหลายๆภูมิภาคของโลกเองก็อยู่ในภาวะถดถอยนะคะก็ไปกระทบ ต้องบอกเป็นการกระทบที่เป็นเชิงบวกต่อราคาส่วนต่างผลิตภัณฑ์ที่มีค่อนข้างจำกัดนะคะฝั่ง Aromatics เองเนี่ยก็อยู่ในภายใต้แรงกดดันนะคะโดยส่วนต่างราคาเนี่ยก็ ปรับ ต้องเรียกว่ากลับมาใกล้สู่ภาวะปกติแล้วนะคะในขณะที่ส่วนต่างราคาของตัว Integrated PET กับ PTA เองเนี่ยปรับตัวดีขึ้น week on week นะคะ ส่วนต่างราคาของผลิตภัณฑ์กลุ่ม Olefins เองก็ปรับตัวดีขึ้นเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่ายังคงต่ำกว่าเฉลี่ยในรอบ 12 เดือนที่ผ่านมาค่อนข้างเยอะนะคะเรายังคงมีมุมมองที่ค่อนข้างระมัดระวังกับกลุ่มปิโตรเคมีนะคะโดยพี่กบมองว่าหุ้นที่ยังคงได้ประโยชน์ก็ยังคงเป็น IVL นะคะเพราะว่าได้รับประโยชน์จากส่วนต่างราคาที่ดีขึ้นของตัวธุรกิจ Combine PET นะคะในเอเชียที่เริ่มมีตัว Margin ที่ค่อนข้างกว้างขึ้นนะคะแล้วก็รวมไปถึงตัวเส้นใยเพื่อสุขภาพอนามัยที่ระดับต้นทุนวัตถุดิบประเภทโพรพิลีนเนี่ยเริ่มลดลงนะคะอันนี้ก็เป็นภาพรวมของกลุ่มปิโตรเคมีนะคะซึ่งก็เดี๋ยวก่อนจะจากกันไปทางฝั่ง What Not to Miss น้องกิฟมีนำมาฝากกันทั้งเรื่องน้ำเรื่องไฟหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะพี่น้องสำหรับ What Not to Miss ในสัปดาห์นี้นะคะก็จะเป็นการพูดถึงในเรื่องของความกังวลนะคะของอุปทานก๊าซที่กลับมาอีกครั้งของทางฝั่งยุโรปนะคะในแง่ของ What Not to Miss ในสัปดาห์นี้นะคะทางคุณป๊อบสุทธิชัยก็มีการอัปเดตนะคะในเรื่องของประเด็นที่ว่าตัวบริษัทแก๊สพรอมนะคะที่เป็นผู้ดำเนินการส่งก๊าซผ่านท่อ Nord Stream 1 นะคะมีการแจ้งหยุดซ่อมซึ่งเป็นการแยกจุด หยุดซ่อมนอกแผนนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะอยู่ในช่วงวันที่ 31 สิงหาคมถึง 2 กันยายนนะคะซึ่งการหยุดดังกล่าวเนี่ยจะทำให้ก๊าซที่ส่งมาจากรัสเซียนะคะเข้ามาที่ยุโรปเนี่ยลดลงจาก 20% เป็น 0% นะคะในช่วงที่มีการหยุดซ่อมนะคะและตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้ในเรื่องของแผนการเร่ง เพิ่มปริมาณก๊าซสำรองของประเทศเยอรมนีเนี่ยได้รับผลกระทบเพราะตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราเห็นกันคือหลายๆประเทศในยุโรปนะคะมีการเร่งสำรองก๊าซเพิ่มมากขึ้นเพื่อที่จะ เข้าสู่ฤดูหนาวนะคะปัจจัยตรงนี้ค่ะจะทำให้ในเรื่องของราคาก๊าซเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นได้อีกนะคะและสิ่งที่เราเห็นก็คือในแง่ของความเสี่ยงอุปทานก๊าซตรงนี้เนี่ยทำให้ค่าไฟฟ้าในยุโรปมีการเร่งตัวขึ้นนะคะในเยอรมนีตอนนี้เนี่ยที่เราดูกันก็จะเห็นอยู่ที่ประมาณ 540 ยูโรต่อเมกะวัตต์อาวนะคะก็ถือว่าค่อนข้างมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ในแง่ของการใช้ถ่านหินและน้ำมันที่เป็นเชื้อเพลิงทดแทนเนี่ยก็จะมีการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะในช่วงที่อุปทานของก๊าซเนี่ยมีการลดลงไปนะคะ เช่นเดียวกันค่ะในแง่ของการผลิตในอุตสาหกรรมต่างๆที่ใช้พลังงานสูงไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหรือว่าโลหะแล้วก็ปิโตรเคมีเนี่ยอาจจะได้เห็นในเรื่องของการลดกำลังการผลิตลงเนื่องจากว่าพลังงานเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจำกัดนะคะ ในแง่ของการลดการใช้พลังงานค่ะต้องบอกว่าเป็นแนวทางหนึ่งที่ยุโรปเขามีการนำมาใช้กันนะคะเพื่อที่จะลดความเสี่ยงในเรื่องของการขาดแคลนพลังงานนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเรามองว่าอาจจะกระทบต่อการผลิตนะคะรวมถึงอาจจะต่อเนื่องไปยังอุตสาหกรรมอื่นๆที่เป็นอุตสาหกรรมปลายน้ำด้วยนะคะอย่างเช่นอุตสาหกรรมผลิตชิ้นส่วน ยานยนต์นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นอุตสาหกรรมหลักในประเทศเยอรมนีด้วยนะคะซึ่งตรงนี้ต้องติดตามว่าถ้าเกิดมีการชะงักงานจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบเชิงลบต่อภาพเศรษฐกิจมากขึ้นได้นะคะ
อุปทานก๊าซที่ขาดแคลนน่าจะนำไปสู่ความต้องการพลังงานอื่น อย่างเช่นถ่านหินที่จะเพิ่มมากขึ้นนะคะ ซึ่งเรามองว่าในระยะสั้นถ่านหินเองเนี่ยก็ดูน่าสนใจมากกว่าน้ำมันขั้นต้นนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยมีความเสี่ยงถูกปรับลดประมาณการตามราคาน้ำมันที่มีการอ่อนตัวลงมารวมถึงตอนนี้ก็มีประเด็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องอุปทานที่จะเข้ามาจากทางอิหร่านด้วยค่ะ ในแง่ของหุ้นที่ได้ประโยชน์นะคะ เราก็มองว่าน่าจะเป็นตัวของหุ้นบ้านปู หุ้นโรงกลั่นนี่ก็คือตัวของ BCP และหุ้นที่เกี่ยวข้องกับพลังงานทดแทนหรือว่า Renewable Energy ในต่างประเทศ อย่างตัวของ Solar Edge แล้วก็ Enphase Energy ค่ะ
ค่ะก็ วันนี้น่าจะครบถ้วนนะคะแล้วก็ คาดว่าท่านผู้ชมก็น่าจะได้รับข้อมูลไปพอสมควรนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกช่องทางของทางฝั่ง SCBS เราด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการติดตามข้อมูลดีๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวกลับมาพบกับเราสองคนอีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์หน้านะคะก็เดี๋ยวเราจะมีข้อมูลในส่วนของทั้งภาพรวมของตัว MAKRO เองแล้วก็ ในตัวของรายหุ้นที่เชื่อว่าสัปดาห์หน้ามีหุ้นที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆมาฝากกันด้วยค่ะก็ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ